มาดูวิธีการตำพริกแกงครับพริกแกงครับมื้อนี้จะต้มไก่เด้อ
ขัวขัว
เมื่อวาน ต้มปลา
ขัวขัว
มื้อนี้จะคั่วไก่ครับ
เออ
คั่วไก่น้ำใต้น้ำนะครับแซ่บๆ โอ้ย ตำครก นี่ครับเครื่องปรุงครับเครื่องปรุงเตรียมเรียบร้อยแล้วครับมื้อนี้สิงไข่ครับ ใบบักกูด ครับมาหมดแล้วครับนี่ก็คือเครื่องปรุงครับ แล้วก็เกลือครับเกลือสินเธาว์เกลือทะเลบ้านเฮานี่แหละครับ เพื่อให้ ป้องกันโรคคอพอกเนาะ ครับนี่ก็คือพ่อครัวครับป๋าหนอยครับซอยจิงคิงครับ
นั่นเอาเลยมันจะถ่ายกูได้เขาจะด่ากู
ป๋าหนอย กำลัง ตำโคก นะฮะมื้อนี้ฝีมือครับเป็นกุกฮะ สมัยก่อนเคยเป็นกุก5ดาวครับ
นี่เหลือจังดาว
สมัยนี้เหลืออยู่ประมาณดาวเดียวครับเพราะว่า
ร้านอาหารปิดลง
ร้านอาหารเจ๊งเบิดนะครับบ่จ้างบ่หยังตกงานมา
ตกงานมาก
เกือบ 5-6 ปีแล้วครับ 3-4 ปีมาแล้วครับตั้งแต่ออกงานมา
เฮ็ดอยู่เฮือน
เฮ็ดอยู่เรือนก็ขายบ่ได้ครับขายเหลือ น่ะก็เอาทิ้งให้หมูให้หมาให้ไก่กินเบิดครับ จาก5ดาวก็อยู่ประมาณดาวเดียวครับ
ได้เดียว
ดาวเดียวก็ยังสิขายบ่ออกซะเด้อครับเพราะว่าทุกมื้อนี้ก็มันจังว่าแหละเนาะ ค้าขายหยังก็ยาก
ยังไง
ครับเตรียมแล้วครับเตรียมแล้วครับเตรียมแล้วครับนี่ครับคือเตาถ่านครับมื้อนี้บ่ต้องใส่แก๊สครับเพราะว่า ถ้าใส่แก๊สนี่มันบ่ค่อยแซ่บมันสุกเร็วครับเนื้อมันบ่นุ่ม บ่เข้ากระดูก ต้องเคี่ยวใจเย็นๆด้วยเตาถ่านบ้านเฮานี่ครับเตาอังโลนี่แหละครับ ขาดบ่ได้คือรสดีเพิ่นว่าครับแซ่บหลายแซ่บหลายเพิ่นว่ากับผงชูรสเพิ่นว่า
เกลือเนาะใส่หลายเค็มหลาย
จักแม่นบ่แม่นนะครับแต่เพิ่นว่าแม่นนะครับเพิ่นว่าแซ่บนะครับ เขาเฮ็ดมาขายแล้วครับเฮ็ดมาให้กินนี่แหละเพิ่นว่า อันไหนแซ่บเบิดเพิ่นว่าพอที่ใส่ลงไป
แซ่บหลาย
ใส่หลายแซ่บหลายเนาะผงชูรสนะฮะ
เขาก็เอิ้น
อายิโนะโมโตะบ้านเฮาเนี่ยครับ
อายิโนะโมะโตะ
นี่อิหยังครับนี่ซอสหอย
ซอสหอยนางรม
ซอสหอยนางรมใส่ไปครับ
กินหอยแรงดี
ครับตัวนี้ครับเพิ่นใส่ไอ้ซอสปรุงครับ
ซอสภูเขาทอง
ซอสปรุงภูเขาทองเพิ่นว่าจั่งซั้นนะ คั่ว โคเล่โคเล่เข้ากันครับโอ้ยนี่มื้อนี้ก็แบบคล้ายๆกับอุอะครับอุ หนึ่งใต้น้ำคล้ายๆจังซั่นแหละครับ
ขาดแต่หมดแดงเว้ยเอา
แต่ตัวนี้ มันเป็นการคั่วครับคั่วอุครับ
ขาดอยู่แต่หมดแดง
ใส่น้ำเปล่าลงไปครับ
น้องหมดแดงน้องหมดแดง
น้องหมดแดงขาดน้องหมดแดงคนน่ะ ใส่ลงไปแล้วครับเครื่องปรุงครับสิงไข่ครับซอยหั่นๆตำโคกแล้วก็มีครับในเครื่องปรุง
คือ เห็ดคือเนาะ
ใบสิงไข่ เครือสิงไข่ครับต้นสิงไข่แล้วก็ใบบักกูดขาดบ่ได้ใบบักกูดครับ
หาแต่เรื่อง
ขิงข่าตะไคร้ใส่ลงไปเบิดนะครับอันนี้ที่เป็นสมุนไพรป้องกันโควิดนี่ใส่ลงไปเบิดครับ
หา แต่เรื่อง หาแต่เรื่องให้เมีย ลูกมัน
นี่ครับเครื่องปรุงครับเครื่องวิธีทำอุไก่ครับ
ของมันเลยแล้ว
บ้านเฮาครับไก่นี่ประมาณจักตัวครับหัวหน้า
ไก่ตัว
ตัวเดียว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 
ไก่ตัวเดียวครับไก่ตัวเดียวไก่แม่ซ้ำ
โอ้ยกินไก่แม่เนาะกินยังไง
ไก่แม่ไข่ครับไก่แม่ไข่ครับกำลังไข่ครับเพิ่นเอามาให้กินนะครับเพิ่นนี่เพิ่นว่า นั่นนที่สร้างสะพานมา อยากให้หมู่ให้พวกได้กินนำเพิ่นว่าจั่งซั้นน่ะ
กินถึงกินแต่ไข่ด้วยกินถึงแม่กินถึงไข่เนาะ
ครับครับเพิ่นว่า ให้ทิดช้างกินแหน่เพิ่นว่าทิดช้างทุกมื้อนี้บ่ค่อยมีแรงเพิ่นว่าทิดช้างใหญ่ซื่อๆใหญ่บ่แข็งแรงเพิ่นว่าอ่อนปวกเปียกเพิ่นว่า
ตุ๋ย
ก็เลยอยากเฮ็ดให้แซ่บ
แม่นบ่ล่ะ
พอมีแห้งเนาะ
ๆบ่มีแรงครับ
ขาดยังวะเนาะเนาะ
นี่ขนาดบ่ทันสุกก็ยังว่าโอ้มันสีสันแบบเป็นตาแซ่บแล้วครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เติม เดี๋ยว
ใส่มันยังเฮ้ยยังขายยังอีกเนี่ย
เติมหลังอะไรดอกน้ำตาล
เติมน้ำไปอีกครับเพราะว่า
มันเครื่องเขา
เครื่องเขาครับเครื่องเขาเพราะว่าน้ำมันน้อยโพดครับ
มันเขาเครื่อง
อู้เป็นตาแสบแต่ว่า
โอ้แซ่บๆครับตอนนี้ก็จะ
เอากินที่มังแสบบ่
ครับครับ
กระช่วงน้ำ
เนี่ยกันช่วงเดี๋ยวนี่เดี๋ยวห้อยกันช่วง
ครับไปแล้วครับ เพิ่นค้างแล้วครับค้างประมาณจัก10กว่า20นาทีครับเอาเต็มที่30นาทีเนี่ยครับ
30 นาที30 นาที
30 นาที
นี่
คนบ่ฮู้เด้นี่ว่าอิหยังนี่
กันชง
กันส่ง
บ้านเฮาอีกละ
ครับ นี่เพิ่น
นี่
เพิ่นว่าถูกกฎหมายแล้วเพิ่นว่า
เดี๋ยวไปนี่ก็เดี๋ยวปรุงไหม
โอ้
ปลูกได้แล้วเพิ่นว่า นี่มันเกิดเองตามธรรมชาติครับเต็มไปหมดครับบริเวณเรือนเพิ่นนี่นะครับ เรือนสร้างหอยครับมันมีฮอดฟ้าทะลายโจรเพิ่นปลูกสมุนไพรเต็มไปหมดครับ
หน่อยๆเด้อเอาบนลงหลอก
นี่ก็คือเบี้ยมันออกมาครับมัน ปลิวมาเนาะ ดอกหน่วยมันปลิวมามันก็มาเกิดตามธรรมชาติมันเต็มไปหมดกัญชงครับ น้องกัญชาครับกลมๆเลยครับมื้อนี้ก็เพิ่นจะว่า จะเอาตัวนี้น่ะทิ่มใส่เพิ่นว่า จัก5-6ใบเพิ่นว่า
โอ้ยใส่หลายกว่านั้น
ใส่หลายกว่านั้นแม่นบ่
ใส่หลายกว่านั้นเสียหลาย
ประมาณ10ใบเพิ่นว่าหลายแฮ่งหลายแฮ่งแซ่บเพิ่นว่า รับรองว่ามื้อนี้ได้ซดน้ำแน่เพิ่นว่า
หลายหลาย
ใส่หลายนัวหลาย กันส่ง บ่แม่นกัญชาเด้อครับเด้อมันถูกกฎหมายแล้วล่ะ สีสันครับน้ำโอ้เดี๋ยวก็เอาฝาหม้อมาปิดไว้ครับเพื่อให้มัน
เดี๋ยว
อุณหภูมิเข้าไปให้เนื้อมันนุ่มครับ
มันห่อนเร็วมันห่อนเร็ว
ร้อนเร็วครับ
มันห่อนเร็วเอ้าได้ยังสิปิด
เอาเลยครับก็สิปิดแล้วครับนี่เห็นบ่ของแซ่บแล้วครับมัน ทิ้งไว้ประมาณจัก30นาทีครับ มามึงก็มาคนคอยมาคนมึง อย่าให้น้ำมันบกแห้งนะครับ มื้อนี้ก็จะได้หยุมเหนียงกันนะครับมื้อนี้ครับข้าวสวยร้อนๆครับเนาะ ครับนี่คือบรรยากาศครับอยู่เรือนเพิ่นบ่กันปู ผักสะเดาครับกำลังออกดอกเต็มเลยครับยอด
หอมอำลำเห็น
ผักกระเดานี่ก็
เดี๋ยวก็หลับไก่
ผักกระเดาบ่ขมครับมันครับแซ่บกินกับลาบ
เดี๋ยวหลับไก่ เดี๋ยวหลับไก่จริงดิ
ผักเม็กมีเบิดครับผักกระโดกเม็กมีเบิดนะครับมื้อนี้เพิ่นอยู่เรือนเพิ่น ปลูกเอาไว้ครับผักเม็กครับ ตุ่มใส่เขียดอีโม่นะครับ ช่วงฝนใหม่ๆเข้ามาเนี่ยโอ้ยามแล้งนี่เนาะ เขียดอีโม่ครับเขียดอีโม่น้อยต้มใส่ผักเม็กเข้าไปเนี่ยโอ้ อย่างแซ่บเลยครับ ครับมีหอดกระถินมีหอด ผักอีหล่ำครับ ของแซ่บรอบรั้วเพิ่นเนาะเพิ่นปลูกไว้เต็มไปเบิดครับข้างเรือนเพิ่น
มันนั้นหมด กินหมด
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เจ้าของเพิ่นว่านี่เอาไปให้พ่อแม่พี่น้องแถวกรุงเทพ เกือบ2ถุงปุ๋ยเลยเพิ่นว่า
หมดยัง
นี่มันออกดอกอีกแล้วครับนี่เดือนหนึงนี่ออก2เทื่อ3เทื่อมันเนาะยอดเพิ่นน่ะ
มันถือมากินเลยเหรอ
บ่ขมครับตัวนี้บ่ขมครับเบิดบ้านเบิดเมืองเพิ่นมากินกันอยู่นี่แหละครับมัน เอามีดไปหิหั่น กิ่งมันออกเพื่อให้มันปงหลายๆครับ ตัวนี้บ่ขมครับ ยำจังซี่ก็มันๆครับ สะเดามันๆครับ บ่ขมครับโอ้รสชาติยังแซ่บ
ใส่ ไปปูน้ำบ่